ว่า ก็ว่าเขาเขย่าอันใดก็ขึ้นมาแต่ 56 56 456 456
ไม่สูงต้น
เออ
ฝันน่ะ
เออ 456 แล้ว 456
สูงดิพ่อโส สูงดิน่ะ
เออ หอบเอาเงิน หอบเอาเงินมึงดู หอบเอาเงิน หอบเอาเงิน 456 456 เอาไปมาเจ้ามือเจ๊ง เจ้ามือหนี
ฝันมื้อใดพ่อโส
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
เอามาเข้าเรื่องก่อน
ฝันดีแล้ว
สวัสดีครับพ่อโส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อโส
สวัสดีพี่น้องก่อนนะครับ
คันเฮาเว้าความฝัน คันเฮาเว้าความฝันจังซี่ก็คือจังสิบ่ผิดกฎเพิ่นดอกเนาะพ่อโส
ครับ ฝันว่าจังไดครับ ต่อครับพ่อโส
โอ้ย ฝันพ่อโสน่ะ ฝันว่าไปทำงานต่างประเทศ ไปว่าประเทศไต้หวัน ไปฮอดแล้วล่ะ หม่องนอนเขาเจ้าน่ะ เป็นเตียงลายซ้าย คือจั่งเตียงทหารเนี่ย คนงานเรียงกันเต็มอยู่ บัดนี้ก็ <coughs> พ่อโสก็เลยว่า เอ้า ก็จั่งมีแต่ไทบ้านเจ้าของ แต่นี่ก็จั่งมีแต่พี่น้องเจ้าของ แต่อยู่นี่ว่าจั่งซี้ บัดนี้ก็เพิ่นอยู่นี่ก็เลยว่า เอ้า มันคือมาถืกหม่องแท้พะนะว่าน่ะ พ่อโสก็ว่าถืกหม่องอีหยัง จักหน่อยเขาก็เอาไฮโลมาสั่นซั่นตั๊ว ซั่นมันคือมาถืกหม่องแท้ว่า เอาสั่นก็สั่นตั๊วน่ะ บัดนี้เขาว่ามาอีหลี มาอีหลี บัดนี้พ่อโสก็ไปลงเนาะ ลงยามใดก็ขึ้นแต่ 456 ลงยามใดก็ขึ้นแต่ 456 เอ้า มันก็จั่งอันเลขของเลขตารางแท้ เลขตารางกับตัวนี้ เพิ่นว่า ตารางของอันน้องอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ
ครับ
บางหันก็เข้าตรงกันกับเลขตารางน้องเด้ มันเข้า คันมันสิเข้ามันตรงกันไปเบิดเลย บัดนี้อันเลขตารางของน้องก็ 465 เลขตารางมีตัวเดียวเท่านี้
ตรงกัน
แม่น มันตรงกัน ก็ฝันได้ว่านั่น ไปลงอะ ขึ้นแต่ 456 456 เนี่ย จนว่าเขาพับ อันจนว่าเจ้ามือ
เขาพับแป้นหนี
เออ พับแป้นหนีมึงดู บัดนี้ เอา มันขึ้นมาเข้ากับเลขล็อกตัวนี้แท้ซั่นเนาะ งวดก่อนกับมัน งวดก่อนกับงูเข้าบ้านก็เลข 52 เด้
บัดนี้ให้พี่น้องเพิ่น 456 นี่บ่ครับพ่อโส
ก็
ในตารางของพ่อโสก็มีอยู่
ในตารางนั่นล่ะ 456 5
เลขตาราง 456 ติครับ
465
ให้พ่อโสเขียนแล้วเนาะ เขียนให้พี่น้องเพิ่น
เลขตารางมันมี 4 มี 6 มี 5
อ่ะ
ตรงกัน
แม่น บัดนี้ โอ้ ก็ลุกมา โอ้ สู้ๆ ซั่นเนาะ กูละฝันเมื่อคืน กูละฝันว่ากูไปไต้หวัน เขาพากูไปเล่นไฮโล ออกแต่ 456 456
ครับ
<laughs> บาดนี้ก็เลย มันก็เข้ากันกับเลขอันตารางของน้องเนาะ เลขตารางของน้องมันก็มีอยู่ อันตารางที่นั่นมา
เขียนตัวง่ายเลยครับพ่อโส
อันนี้ ฝันเนาะ
เลขฝัน
ฝัน
นี่เลขฝันเลขในตารางมันบ่ครับ
เลขฝันของพ่อโสได้ตัวนี้แหละ 4 5 โอ้ 455 บ่ได้ อันนี้เลขตาราง เลขตารางนี่ 465 แต่เลขฝันพ่อโสนี่ 456 นี่ครับ 456 แม่นครับ เวลาพ่อโสฝันนั่น ฝันได้ 456 เลขตาราง 465
เลขตาราง
จับคู่ให้แน่พ่อโส จับสองตัวให้แน่ครับ
สองตัวป่ะ
ครับ
สองตัวก็
นี่จับคู่ของพ่อโส
คันเอาเลขพ่อ ของฝันเกี่ยวแม่กายนำ คันเลข พ.ศ. คือเลข พ.ศ. แม่กายกับ พ.ศ. พ่อโสนี่ก็คือเลข 511 นี่แหละ
511
611 นี่แหละ นี่เลขตัวพ่อโสฝันตาต่องวดด้วยตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ฝันมื้อคืน มื้อคืนวานนี่ ตัวนี้
ครับ
อันนี้ฝัน อันว่านอนอยู่กับแม่กายนี่
465 นั่นเป็นเลขตารางมันบ่ครับ
46 465 465 465 นี่เลขตาราง
ครับ เลขฝันมัน 456
พ่อโสวงกลมไว้ความครับ ตัวมักตัวชอบของพ่อโส
มักตัวชอบบ่
ครับ
ส่วนมากนี่เข้าตัววงกลมเด้ของพ่อโสเนาะ ตัวเน้น คักอยู่เด้
พ่อโสมักตัวใดครับ สองตัว
เลขสาม เลขสองตัว พ่อโสมักตัวนี้แหละ
65
แม่น อันนี้คือตัวรอง 4554 นี่เลข พ.ศ. เกิดพ่อโสคือตัวนี้ นี่ พ.ศ. คือตัวนี้ ประกาศ เลขที่ฝันว่าไปต่างประเทศคือ 456 นี่แหละ นี่แหละ มันมาตรงกันกับตัวนี้ เนี่ย อันนี้เลขพ่อโส อันตัวนี้ 456 นี่ พ่อโสฝันว่าไปต่างประเทศ ไปไต้หวันล่ะ งวดก่อนก็ไปพุ้นมา ไปบ้านน่ะ หมู่เพิ่นมานี่ล่ะ เพิ่นก็นำมาบอก ผีภู เพิ่นนำมาบอก ยายกายเพิ่นบอกว่า 349มันไปบอกตัวทางข้างหน้าพ่อโสซื้อไว้ข้างหลังซื้อลอตเตอรี่ไหมซื้อ244ออก044ซื้อ349ออกอยู่ข้างหน้ามึงดู
อันนี้ตัวมักตัวชอบของพ่อโสตัวใดครับ
บัดนี้บ่ตัวมักตัวชอบตัวมักตัวชอบพ่อโสนี่คือเลขตัวนี้แหละเนี่ย56
456บ่ครับ
แม่นนี่ล่ะคือ456นี่ล่ะตัวนี้ล่ะนี่นี่ล่ะเลขพี่น้อง
ครับเดี๋ยวพ่อโสหมุนมาทางนี้ให้นำนะครับบาด
นี่เลขพี่น้องมาตัวนี้ล่ะ456เนี่ย5665เนี่ยนี่ละเลขนี่เลขพ่อโสมีตัวนี้แหละ
มักหกหารบ่ครับ
แม่นถ้าเลขตารางเนี่ยพ่อโสบ่ทันได้เลี่ยงดอกว่าสิเอาตัวใดมาเลี่ยง
ครับ
เพราะพ่อโสให้ตัวนี้ไปก่อนพอละใกล้ๆพอละแน่ใจเกินจังสิเอาให้มาเบิ่งเบิด
ครับ อันนี้คือเบื้องต้นให้ชุดนี้ไปก่อน
แม่นครับ
บาดนี้สิมาย้ำให้อีกเป็นโค้งสุดท้ายมันบ่พ่อโส
แม่นครับกับพลละประมาณวันที่10
ทิปเท่าใดครับ
34พุ่นละ
ทิป34แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเบิ่งว่าพ่อโสสิสรุปตัวใด
สิเน้นตัวใดติครับ
เพราะว่าคันฝันเกี่ยวกันกับคล้ายๆตัวเก่าก็สิย้ำให้ตัวเก่า
ครับ
เพราะว่าแห่งช่วงวังหันกับพ่อโสมักหลายคือ352ก็บอกผู้ใดมาก็บอกตัวเก่าคนไกลไปไกลมากก็บอก352
352ติครับ
แม่นงวดที่แล้วงวดที่นี่
ตรงๆนี่นะพ่อเนาะ
แม่น
ตรงๆเลย เพิ่นถึกน้ำหลายบ่ครับ
เพิ่นก็สิว่าถืกหลายบ่เพิ่นโทรมาผู้ลางคนเพิ่นก็โอนมาให้
ครับ
เพิ่นก็โอนมาคนละ3,000
โอ้แสดงว่าเพิ่นได้หลายอยู่
แปลว่าเพิ่นถือเลขสามตัวเนาะ
แม่นเพิ่นถืก
เพิ่นได้หลายเพิ่นได้หลายคันว่าซั่นเนาะ
แม่นเพิ่น